โอเค สวัสดีครับ หวยลาวนะ วันนี้เด่นพิมพ์ได้ เอ่อ สามกับห้ากันสี่นะครับ สามกับห้ากันสี่นะ แล้วชุดเจาะก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าห้า นะครับ น่าจะต้องเน้นไปที่ตัวที่เป็นที่มีห้ากับศูนย์เนาะ ส่วนร้อยบนเด่นร้อยบนนะครับ พิมพ์ได้ สองกับเจ็ดมาหนึ่งตัวนะครับ ก็จะมี สามศูนย์เจ็ด สามหนึ่งเจ็ด สามสองเจ็ด สามสามเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าสองเจ็ด ห้าห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็ชุดวินนะครับ มันที่จะมาสองตัวนี้นะ สองตัวบนนะ สามห้าหกแปด แล้วก็สองเจ็ดจะมาหนึ่งตัวนะครับ หวยลาวพัฒนานะ สองเจ็ดจะมาหนึ่งตัว แล้วก็จับคู่กับ สามห้า สามหก สามแปด ห้าหก ห้าแปด อะไรอย่างเงี้ย ห้าหก หกแปด สามแปด มันวินได้ถึงขนาดสี่ตัวเลยนะ ดูกันดีๆแล้วกันเนาะ ขอให้โชคดีครับ ลาวพัฒนาวันนี้ บ๊ายบาย